ตอนที่ 1635 ร่างสูงใหญ่ได้ก้าวเดินออกมาจากวังน้ำวนบนท้องฟ้า พร้อมกับสายตาที่เย็นชาได้จ้องมองออกไปยังชายชรา หลินเทียนได้เห็นเช่นนั้น ก็พลันรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก และเขาเองก็จำได้ว่าก่อนหน้านี้ชายชราเคยบอกกับเขาว่ากำลังตามหาที่ซ่อนของจักรพรรดิโกลาหล ซึ่งตอนนี้ร่างสูงใหญ่ที่ก้าวเดินออกมาพร้อมกับคลื่นโกลาหลที่ปกคลุมร่างกายของอีกฝ่ายเอาไว้ มันชัดเจนแล้วว่า อีกฝ่ายคือจักรพรรดิโกลาหลที่ชายชราตามหาอย่างแน่นอน นี่คือจักรพรรดิอีกคน ยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนว่าจักรพรรดิโกลาหลผู้นี้จะไม่ใช่ร่างจิตสัมผัสหรือว่าร่างเกิดใหม่ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นร่างตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย บนท้องฟ้า ราชาโกลาหลได้จ้องมองออกไปยังชายชราด้วยสายตาที่เย็นชาเป็นอย่างมาก โดยที่ไม่ปิดบังจิตสังหารของตนเลยแม้แต่น้อย พร้อมกันนั้นกลิ่นอายระดับจักรพรรดิยังถูกปลดปล่อยออกมาอย่างหนาแน่น จึงทำให้ภายในพื้นที่แห่งนี้ถึงกับพังทลายลงและยากที่จะหายใจ นี่กลิ่นอายนี้ หรือว่าจะเป็นจักรพรรดิแห่งทวยเทพ ผู้เชี่ยวชาญหลายร้อยคนของกลุ่มนายชาวในที่แห่งนี้ ได้แต่มองออกไปยังร่างสูงใหญ่ที่อยู่บนฟากฟ้าด้วยความตกตะลึง เพราะอีกฝ่ายที่ปรากฏตัวขึ้น คือจักรพรรดิแห่งทวยเทพในตำนาน ในสถานที่ไกลออกไป หลิงหยุนและเสือขาวต่างก็ประหลาดใจเช่นเดียวกัน พร้อมกับจ้องมองออกไปไม่ต่างจากทุกคน เพราะจักรพรรดิแห่งทวยเทพนั้น คือการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเส้นทางบ่มเพาะ และในเวลานี้เมื่อสัมผัสได้ถึงแรงกดดันของจักรพรรดิแห่งทวยเทพ ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากราชาโกลาหลคนนั้น ก็ทำให้หนึ่งคนและหนึ่งสัตว์อสูรพลันตัวสั่นสะท้านด้วยความเย็นเยือก ซึ่งหลินเทียนที่อยู่ด้านข้างเอง ก็ได้แต่ใจสั่นไหวโดยไม่สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกัน ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว แรงกดดันอันทรงพลังของจักรพรรดิแห่งทวยเทพ มันน่าสะพรึงกว่าจริงๆ เพราะแม้แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังอดสั่นสะท้านไม่ได้ในตอนนี้ ทันใดนั้นภายในทะเลความรู้ของเขา ตาคำสั่งจักรพรรดิหยวนก็เกิดการสั่นไหวเบาๆ พร้อมกับเปล่งประกายแสงสีฟ้าออกมาเล็กน้อย ก่อนที่มันจะทำให้จิตวิญญาณของเขาที่กำลังสั่นไหวนั้นค่อยๆสงบลง และจากนั้นในช่วงเวลาต่อมา ตาคำสั่งจักรพรรดิหยวนที่มีขนาดเท่ากับฝ่ามือ ก็ได้ล่องลอยออกมาจากห้วงทะเลความรู้ของเขาด้วยตัวของมันเอง พร้อมกับปลดปล่อยประกายแสงสีน้ำเงินอันเข้มข้นออกมา ราวกับมันกลายเป็นดวงอาทิตย์สีน้ำเงินเข้ม พร้อมกับกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมา ราวกับมันจะสามารถปกครองสวรรค์และโลกทั้งหมดได้ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้หลินเทียนรู้สึกตกตะลึง ไม่เว้นแม้แต่หลิงหยุนและเสือขาวที่อยู่ข้างๆ ก็ยังอดหัวใจสั่นไหวกับสิ่งที่เห็นไม่ได้ ไอ้หนูนี่มันอะไรกันหลิงหยุนและเสือขาวได้แต่ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น ซึ่งในตอนนี้มันก็ถึงขั้นทำให้พวกเขาทั้งสองถึงกับตกตะลึงกับความแข็งแกร่งของกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาจากตาคำสั่งจักรพรรดิหยวนนี้เพราะมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ในเวลาเดียวกันนั้นชายชราและราชาแห่งโกลาหลที่อยู่บนฟากฟ้าก็ได้หันมาออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ตาคำสั่งจักรพรรดิหยวนชายชราพลันรู้สึกตกใจเล็กน้อยและนั่นจึงทำให้สายตาที่เย็นชาของจักรพรรดิโกลาหล ได้จ้องมองออกไปยังตาประทับจักรพรรดิหยวนจักรพรรดิหยวนยังไม่ตายจริงๆคำพูดเพียงไม่กี่คำนี้ในพริบตากลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเก่าก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของราชาโกลาหลก่อนที่มันจะกลายเป็นคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวผสานเข้ากับจิตสังหารก่อนจะพุ่งตรงเข้าใส่ตาประทับจักรพรรดิหยวนของหลินเทียนก่อนที่คลื่นพลังนั้นจะถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบราวกับละลอกคลื่นของน้ำก่อนที่มันจะพุ่งตรงเข้าใส่หลินเทียนอย่างรวดเร็ว ตาคำสั่งจักรพรรดิหยวนได้เปล่งประกายเจิดจรัสออกมาพร้อมกับกลิ่นอายของจักรพรรดิจางๆที่ถูกปลดปล่อยออกมาและได้ตั้งรับคลื่นสังหารที่ถูกส่งออกมาจากทางราชาโกลาหล ซึ่งพวกหลินเทียนเองก็ได้รับผลจากคลื่นพลังนั้นซึ่งทำให้พวกเขาได้แต่สั่นสะท้านอย่างรุนแรงไม่เว้นแม้แต่ร่างวิญญาณของพวกเขาก็ถึงขั้นเกิดรอยแตกร้าวและเหลืออีกเพียงเล็กน้อยก่อนที่ร่างวิญญาณของพวกเขาจะแตกดับเป็นเสี่ยงๆในเวลาเดียวกันนั้นผู้เชี่ยวชาญของกลุ่มนายชาวที่อยู่ในที่แห่งนี้ต่างก็ได้รับผลกระทบจากคลื่นพลังนั้นและทำให้พวกเขาทั้งหมดได้ถูกบดขยี้จนแหลกสลายไม่เหลือ คำสั่งจักรพรรดิหยวนที่มีขนาดเท่ากับฝ่ามือในตอนนี้ได้เปล่งประกายแสงพร่างพราวออกมาพร้อมกับกลิ่นอายของจักรพรรดิที่น่าสะพรึง นั่นจึงทำให้ขอฐานเฒ่าได้แต่มองออกไปทางหลินเทียนด้วยความรู้สึกประหลาดใจในแววตา ต้นกำเนิดอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของชายชราคนนั้นจักรพรรดิหยวนแท้จริงแล้วกลับอยู่กับเจ้าเด็กนี่ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะไม่สามารถสัมผัสมาได้จากเจ้าหนูนี่หลินเทียนได้จ้องมองออกไปยังตาประทับจักรพรรดิหยวนหลังจากที่ได้ยินคำพูดของชายชราซึ่งนั่นก็อดที่จะทำให้เขาตกตะลึงไม่ได้เพราะเจ้าตาคำสั่งจักรพรรดินี่ที่ดูเหมือนจะเป็นตาธรรมดาแต่นี่มันกลับกลายเป็นอาวุธต้นกำเนิดของจักรพรรดิหยวน น้ำเสียงอันเย็นชาได้ถูกส่งออกมาจากทางราชาโกลาหลพร้อมกับสายตาที่เย็นชาก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นก่อนจะปรากฏฝ่ามือขนาดใหญ่ที่ประสานไปด้วยพลังแห่งความโกลาหลไร้สิ้นสุดก่อนที่มันจะเข้าปกคลุมพวกหลินเทียนเพื่อหมายจะคว้าเอาตาประทับหยวนนั่นเอาไว้ จากนั้นขอฐานเฒ่าจึงได้ยกมือขึ้นโจมตีสวนกับฝ่ามือใหญ่ของราชาแห่งโกลาหลโดยตรง ก่อนที่พลังอันน่าสะพรึงกลัวจะถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบแต่เฒ่าอย่างพวกเจ้าอาศัยช่วงเวลาที่จักรพรรดิหยวนเข้าสู่การรู้แจ้งได้ร่วมมือกันจับข้ายัดเข้าสู่หมื่นเขตแดนแห่งความว่างเปล่า ช่างไร้ยางอายยิ่งนัก ทั้งที่พวกเจ้าก็ไม่ได้อ่อนแอ แต่กลับไม่กล้าที่จะปะมือกับข้าตัวต่อตัวงั้นหรือ และในช่วงเวลาเดียวกันนั้นคำสั่งจักรพรรดิหยวนก็ได้ปลดปล่อยกลิ่นไอที่น่าสะพรึงยิ่งกว่าเก่าออกมา พร้อมกับคลื่นพลังสีน้ำเงินที่ปลดปล่อยออกมาอย่างเข้มข้น ก่อนจะพุ่งตรงเข้าใส่ราชาโกลาหล บุ้ม และด้วยการปะทะกันของพลังทั้งสามจึงทำให้ท้องฟ้าของสถานที่แห่งนี้รวมไปถึงตำหนักมากมายในที่แห่งนี้พังทลายลง ฝ่ามือของราชาโกลาหลได้ถูกผลักกระเด็นออกไป แต่ถึงกระนั้นฝ่ามือของอีกฝ่ายก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร และนั่นยังทำให้สายตาของอีกฝ่ายจ้องมองออกมาด้วยความไม่แยแสยิ่งกว่าเก่า ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด น้ำเสียงของราชาโกลาหลเย็นชาเป็นอย่างมาก พร้อมกับประกายแสงโกลาหลที่เพิ่มขึ้น และนั่นจึงทำให้กลิ่นอายของเขาที่กำลังปลดปล่อยออกมานั้นยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก ถึงขั้นที่แทบจะทำให้สวรรค์และโลกแหลกสลายลงได้อย่างง่ายดาย พวกหลินเทียนได้แต่สั่นสะท้านอย่างหนักกับกลิ่นอายที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมา เพราะในตอนนี้พวกเขาทั้งหมดต่างก็สัมผัสได้ว่าร่างกายและจิตวิญญาณของพวกเขากำลังจะแตกดับ และด้วยการส่งฝ่ามือออกไปของชายชรา จึงทำให้คลื่นพลังโกลาหลที่ถูกปลดปล่อยออกมาได้สลายหายไปในทันที นั่นจึงทำให้พวกหลินเทียนพลันรู้สึกหายใจได้โล่งขึ้น พร้อมกับความรู้สึกอึดอัดก่อนหน้านี้ได้สลายหายไป ไอ้หนู พวกเจ้าถอยออกไปจากที่นี่ก่อน เพราะบางทีหลังจากที่ข้าปะทะกับเขาแล้วข้าอาจจะไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ และในเวลาเดียวกันนั้น ชายชราได้ส่งคลื่นพลังออกมาปกคลุมพวกหลินเทียนทั้งสามเอาไว้ ก่อนจะส่งออกไปยังที่อื่น ส่วนตาประทับนี่ข้าขอไว้ก่อน เพราะข้าต้องช่วยเขากลับมา ส่วนพวกเจ้าไปจากที่นี่ก่อนแล้วกัน ด้วยคำพูดเหล่านี้ ชายชราได้โบกมืออีกครั้ง ก่อนจะส่งพวกหลินเทียนเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติ ผ่านสถานที่ไกลออกไป และในตอนนี้ราชาโกลาหลที่ยืนอยู่บนฟากฟ้า ก็ได้มองออกไปยังการกระทำของชายชรา แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ได้แยแสต่อการกระทำของอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย เพราะในฐานะที่เขาเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งในตำนาน ต่อให้พวกหลินเทียนจะเป็นผู้บ่มเพาะเขตแดนนิรันดร์ทองคำก็ยังไม่อยู่ในสายตาของเขาเลยแม้แต่น้อย และในตอนนี้แรงกดดันที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมายิ่งน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเก่า ถึงขั้นทำให้ท้องฟ้าเต็มไปด้วยคลื่นพลังแห่งโกลาหล ก่อนที่มันจะหลอมรวมเป็นคลื่นดาบ ที่เหมือนจะฟาดฟันเพื่อทำลายสวรรค์และโลก แม้จักรพรรดิหยวนจะโชคดีรักษาจิตวิญญาณส่วนหนึ่งเอาไว้ได้ แต่วันนี้มันจะต้องแตกดับ และเจ้าเองก็จะต้องตกตายไปพร้อมกัน น้ำเสียงอันเย็นชาถูกกล่าวขึ้น โกลาหล ไอ้สวะตัวน้อย เจ้าหยุดพล่ามได้แล้ว เจ้าคิดว่าตัวเองคนเดียวจะสามารถจัดการกับข้าได้งั้นหรือ นี่เจ้ากำลังฝันอยู่หรือไง เมื่อคำพูดของเขาจบลง กลิ่นอายจักรพรรดิแห่งทวยเทพขั้นสูงสุดของชายชราก็ถูกปลดปล่อยออกมา และในชั่วพริบตานั้น โลกอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยดวงดาว ก็ถูกถักทอขึ้นรอบตัวของชายชรา ก่อนจะพุ่งตรงเข้าใส่ราชาโกลาหล ตัดฉาก ในห้วงมิติที่พวกหลินเทียนถูกส่งเข้ามา โดยรอบถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด ก่อนที่ชั่วพริบตาจะปรากฏแสงสว่างขึ้นตรงหน้าของเขา และเมื่อมองออกไปรอบๆ ก็มีเนินเขาลูกหนึ่งที่เต็มไปด้วยพลังเทวะ ซึ่งหนาแน่นเป็นอย่างมาก และในบางครั้งก็ได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ร้ายถูกส่งออกมา นี่ออกมาจากที่นั่นได้แล้วงั้นหรือ เสือขาวได้ส่งเสียงขึ้น ก่อนที่มันจะมองสำรวจบริเวณโดยรอบ และถอนหายใจยาวออกมา เฮ้ย ออกมาได้สักที ข้านึกว่าจะตายอยู่ที่นั่นซะแล้ว นี่เจ้าหนูหลิน เจ้าไปรู้จักกับตัวตนจักรพรรดิในตำนานได้ยังไง นอกจากนี้ตาประทับจักรพรรดิหยวนนั่นที่ล่องลอยออกมาจากร่างกายของเจ้า แท้จริงแล้วมันเป็นถึงอาวุธต้นกำเนิดของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ นี่เจ้าไปรู้จักกับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลายองค์นั้นได้ยังไง หลิงหยุนได้แต่มองออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับกล่าวออกมาด้วยความประหลาดใจ บุ้ม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมาจากสถานที่ไกลออกไป ก่อนที่ดินแดนอาคมอันยิ่งใหญ่นี้จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ราวกับดินแดนแห่งนี้กำลังจะพังทลายลง และสลายหายไปจากสวรรค์และโลก หลินเทียนได้หันมาออกไปอย่างทิศทางของเสียงระเบิด เนื่องจากเขาสามารถรู้ได้ว่าตำแหน่งทิศทางที่เสียงระเบิดดังขึ้น มันคือตำแหน่งที่ตั้งของโบราณสถานก่อนหน้านี้ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าการระเบิดนั้นเกิดจากการปะทะกันของขอทานเฒ่าและราชาโกลาหล นี่คือการต่อสู้ของเขตแดนจักรพรรดิแห่งทวยเทพกันหรือ จากที่นี่ยังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายทำลายล้างที่ส่งออกมาจากที่นั่น ถึงขั้นทำให้ดินแดนแห่งนี้สั่นไหว และหากพวกเขาต้องการจะลบดินแดนแห่งนี้ออกไป คงทำได้เพียงแค่ความคิด เสือขาวได้กล่าวพึมพำออกมา หลิงหยุนเองก็ได้แต่สูดลมหายใจเข้าลึก พร้อมกับตัวสั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หลินเทียนได้หันมาออกไปยังทิศทางตำแหน่งนั้น พร้อมกับเสียงคำรามที่น่าตกใจถูกส่งดังออกมาเป็นบางครั้ง ก่อนที่กลิ่นอายทำลายล้างจะถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง และทำให้ดินแดนแห่งนี้ถึงกับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หลังจากนั้นประมาณ10ลมหายใจผ่านไป เสียงคำรามจากสถานที่แห่งนั้นก็ได้หายไป พร้อมกับดินแดนแห่งนี้ที่กลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง นี่พวกเขาออกไปจากดินแดนแห่งนี้แล้วงั้นหรือ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่การต่อสู้ระดับจักรพรรดิแห่งทวยเทพจะจบลงอย่างรวดเร็วเช่นนี้ และในตอนนี้เมื่อไร้สิ้นเสียงคำรามใดๆ เป็นไปได้เพียงว่าราชาโกลาหลและขอทานเฒ่า คงจะพากันออกไปปะมือนอกดวงดาวแห่งนี้แล้ว นั่นจึงทำให้เขาได้แต่จ้องมองออกไปยังทิศทางนั้น แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใดๆเกี่ยวกับขอทานเฒ่า เพราะจักรพรรดิโกลาหลและพวกยังทำเพียงแค่ร่วมมือกันเพื่อส่งชายชราเข้าสู่เขตแดนแห่งความว่างเปล่า ดังนั้นด้วยความแข็งแกร่งของจักรพรรดิโกลาหลเพียงคนเดียว จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นภัยคุกคามต่อชายชรา จากนั้นเขาจึงได้คิดถึงเรื่องอื่น อย่างเช่น ตาคำสั่งจักรพรรดิหยวน ซึ่งถูกขอทานเฒ่าเอาไปก่อนหน้านี้ เพราะถึงอย่างไรตาประทับจักรพรรดิหยวนก็ถือเป็นไพ่ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เพราะถึงอย่างไรเขาก็สามารถใช้มันเพื่อดึงเอาสัตว์อสูรออกมาช่วยต่อสู้ได้นับหมื่น และด้วยการฝึกฝนของเขาที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ทองคำ เมื่ออาศัยตาคำสั่งจักรพรรดิหยวน ต่อให้เขาต้องเผชิญหน้ากับกึ่งนิรันดร์สวรรค์ เขาก็ไม่เกิดความกลัวแม้แต่น้อย แต่ในตอนนี้ตาประทับนั่นกลับถูกชายชราเอาไป นั่นจึงทำให้เขาต้องสูญเสียไพ่ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในตอนนี้ไป แต่อย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องพวกนี้ เขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรนัก เพราะเขาสามารถสัมผัสได้ว่าขอฐานเฒ่าและเจ้าของตาประทับจักรพรรดิหยวนนี่น่าจะรู้จักกัน และในตอนที่ชายชราเอาป้ายคำสั่งนั้นไป ก็เพื่อที่จะช่วยจักรพรรดิหยวนกลับมา และนั่นมันก็จะเป็นผลดีต่อขอฐานเฒ่า ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขาไม่รู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย ว่าแต่ต่อไปพวกเราจะไปที่ไหนกันดี เจ้าเสือขาวที่เห็นว่าเสียงคำรามก่อนหน้านี้ได้หายไป มันจึงคิดว่าตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวทั้งสองได้ออกไปจากดินแดนแห่งนี้แล้ว ดังนั้นมันจึงได้หันออกไปเพื่อกล่าวถามหลินเทียน